ท่านทั้งหลายเชื่อบ่ว่าคำเว้าบางคำนี่สามารถแทงฮอดจิตฮอดใจได้ เฮ็ดให้คนตกต่ำก็ได้ เฮ็ดให้คนขึ้นสู่ที่สูงก็ได้ นึกถึงคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ เพิ่นบอกว่ามีดนี่ที่ว่ามันคม ยังบ่สู้คารมคำเว้าของคน คำพูดของคน เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น มีดที่ว่ามันคมนี่มันบาด บาดมือ บาดแขน บาดขา เฮ็ดให้เป็นแผลได้บ่โดนปีนานมื้อ มันก็สิเซา แต่ว่าคำเว้าของคนนี่มันแทงเข้าไปสู่จิตสู่ใจพู้น เฮ็ดให้บางคนนี่คิด คิดแล้ววิตกกังวล มีจิตตก บางคนก็น้อยอกน้อยใจไปฆ่าตัวตายก็มี เพราะปัญหาเรื่องของปาก ปากนี่เฮ็ดให้คนผิดกัน ย้อนการเว้ากะแนะกะแหน ย้อนการเว้าเสียบ ย้อนการเว้าแทง แม้มีดนี่สิบาดได้แต่ร่างกายซื่อๆ แต่ว่าสามารถแทงทะลุเข้าไปสู่จิตสู่ใจบ่ได้ แต่ว่าคำเว้านี่แฮงกว่ามีดที่ว่าคมอีก แทงไปสู่จิตสู่ใจ พ่อแม่ผิดกันก็ย้อนปาก ลูกผิดกันกับพ่อแม่ก็ย้อนปาก ผัวเมียสามีภรรยา ลูกเต้าก็ผิดกันก็ย้อนปาก สังคมผิดกันก็ย้อนปาก ประเทศชาติบ้านเมืองผิดกันก็ย้อนปาก ดังนั้นแล้วปากนี่เฮ็ดให้ฉิบหายวุ่นวาย ตรงกันข้าม คันเว้าในทางที่ดี เว้าในทางที่ม่วน คอยเว้าคอยปรึกษากัน หรือคอยให้กำลังอกกำลังใจกัน ก็สิเป็นผลที่ดี แต่คันเว้าที่เสียบที่แทงกันนี่ก็สิเป็นผลที่ร้าย แม้สุนทรภู่เพิ่นก็เคยเว้าไว้ เพิ่นแต่งเป็นกลอนบอกว่า ถึงอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย ถึงเจ็บอื่นหมื่นแสนไม่แคลนคาย เจ็บเจียนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจ หมายความว่าคันเว้าดีก็ดีไป ก็เฮ็ดให้คนสู้จิตสู้ใจ มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต แต่คันเว้ากะแนะกะแหนหรือเว้าเสียบ คอยที่สิเสียบสิแทงกันไปสู่จิตสู่ใจ เฮ็ดให้คนท้อ เฮ็ดให้คนถอย เฮ็ดให้คนล้มหายตายจากได้ ดังนั้นแล้ว การเว้านี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่งามคือกัน คอยเว้ากัน คอยเว้านัวหัวม่วน มีหยังก็ปรึกษากัน เว้าดีต่อกัน แล้วสิ่งนั้นๆแหละสิดีตามมา ได้แก่ครอบครัวก็สิดี สังคมก็สิดี ตลอดถึงผลสุดท้ายคือประเทศชาติบ้านเมืองก็สิดี แค่นั้นเอง ขอฝากทุกท่านทุกคนไว้ เจริญพร